สวัสดีครับเรามาสำรวจบ้านนะฮะมาสำรวจบ้าน ที่ติด EMT นะฮะวันนี้เรามาสำรวจ บางบัวทองซอย4นะฮะบางบัวทองซอย นะครับบางบัวทองหมู่บ้านบางบัวทอง4ซอย1/24อ่ะเดี๋ยวเราก็มาดู วันนี้เรา มาดูนะครับ อ่ะนี่เจ้าของบ้านพี่เดือนนะฮะสวัสดีครับพี่เดือนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูบ้านก่อนเนาะวันนี้มาสำรวจของจริงเลยนะครับโอ้ร้านเสริมสวยอ่ะเนี่ย
แต่ก่อน
เอาแต่ก่อนนะ อ่ะโอเค
สาวไปขายหญ้าเทียมแล้วค่ะ
ไปขายยาเทียมเรียบร้อยแล้ว
ค่ะว่าจะเอาเข้าระบบอ่ะ
เอาดีดิ ไหนไปดูตู้กันหน่อย
ทำยังไม่เป็น
ไปดิไปอยู่ชั้นสอง
ฮะดูอะไร
ไปดูตู้
ตู้เชิญ
บุ๊ก ถ่ายวิดีโอไว้เรียบร้อยหมดแล้ว
อ่ะไป
ถ่ายทำวิดีโอไว้แต่ว่า
ชาติโอ
เดี๋ยวให้ยาเขา อ่ะ
ไปเชิญเลยค่ะ
ดูตู้กัน วันนี้เราไปนะไปดูตู้กัน โอ้บ้านเสริมสวยนี่
นี่บุ๊กเอาของขึ้นข้างบนก่อนนะโค้ด
มาเคลียร์เลยเคลียร์เลย ครับโอ้นี่เอาไปไว้ชั้น2ใช่ไหม
เชิญเลยค่ะ ค่ะชั้นลอยค่ะ
เอาชั้นลอยโอเคครับอ่ะพาไปดูเนาะนี่บ้าน 3ชั้นเนาะ
เนี่ยค่ะเนี่ย ค่ะสามชั้นครึ่ง
3ชั้นครึ่งนะครับ
อันนี้คือครึ่ง
อ๋อนี่ครับนี่คือมันติดตู้แล้วโอ้ตู้แค่นี้เองเลื่อนได้ด้วย
อันนี้ เลื่อนได้ค่ะ
ไหนเดี๋ยว พี่เดือนยืนดิ ยืนที่ความสูงของตู้
เนี่ย
โอ้ความสูงของตู้เดี๋ยวนะ
แล้วก็แขน
แขนหนึ่งเนาะเดี๋ยวนะเอาข้อแขนหนึ่งเนาะ นี่ความสูงของตู้ตู้
ค่ะ
EMT แล้วอันนี้ตู้อะไร
อินเวอร์เตอร์ค่ะ
อินเวอร์เตอร์มันคืออะไร
อินเวอร์เตอร์คือเนี่ย10 กิโลวัตต์
อ๋อ
ที่จะป้อน อันเนี้ยตัวสำคัญที่ว่ากี่กิโลวัตต์ก็จะแค่นั้น
10 กิโลวัตต์ใส่นี่
ค่ะแล้วก็จะ5 กิโลวัตต์ก็จะเป็น
ก็อีกตัวหนึ่ง
ตู้สีเหลืองนั่นน่ะ
โอเคเดี๋ยวก็จะถามว่า
อันนี้ไม่มี
อันนี้ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
หมายความว่านี่เบเกอร์ไฟ
ค่ะ
เบเกอร์ไฟของพี่เนี่ยมันใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
ค่ะ
<laughs> นี่เบเกอร์ไฟ อ๋อนี่สั่งมาสั่งตู้ทั้งหากเลย นี่เบเกอร์ไฟ
นี่มัน
นี่มาจากไฟฟ้า
ค่ะมันยุ่งเหยิงหน่อย
ออกมาจากไฟฟ้าไม่เข้าใจไม่มีปัญหา
ใช่ไหม อ่ะ
มาจากไฟฟ้าเนาะนี่มาจากไฟฟ้าแป๊บนึงเปิดไว้
ค่ะ แล้วทีนี้จริงๆแล้วคือทั้งหมดน่ะลงระบบนู่นเลย
เดี๋ยวแป๊บ อันนี้มาจากไฟฟ้าแล้วก็ผ่าน
ค่ะ
มาทั้งหมดอันนี้มันอะไรไม่เกี่ยวตัวแค่สวิตช์เฉย
อันนี้ไม่เกี่ยวจริงๆแล้วอันนี้ตัวเสริมค่ะ
ไม่ เสริมเอาแล้วก็มาผ่านตรงนี้
แล้วก็ ลงมา เบไอ
เบเกอร์
ลงมาเข้าเบไอเข้าตัวนี้
ไกลๆกัน
เข้าเบเกอร์
อ๋อเบเกอร์ไฟเข้าไหนก่อนก่อนที่จะไปตัวนี้
ค่ะ
ฮะ
เข้าตัวนี้ ใช่ไหมเนี่ยสายไล่สายไป
อ่ะโอเคเบเกอร์ใหญ่เข้าตัวไหนก่อนตัวนี้ก่อนหรือตัวนี้ก่อน
เดี๋ยวขอดูหน่อย
อ่ะ เอาไกลๆก็ได้ อ่ะ
นี่เข้าล่างค่ะ เข้าล่างก่อน
เข้านี้ก่อน
ค่ะ
เข้าตัวนี้ก่อน
ค่ะ
แล้วก็ไปที่นี่
ค่ะแล้วก็
แล้วก็กระจายไฟเข้าไปที่ไหน
เข้านี่
กระจายไฟไปที่ไหน
ค่ะเข้านี่แล้วก็เข้านี่อีกที
เพื่อออกไฟบ้าน
ค่ะแล้วก็เข้าไป งงเหมือนกัน
เดี๋ยวนะ
ถึงว่าไม่ใช่ช่างไฟไง
อืม โอเค
ต้องไล่เอาเองอ่ะ ก็มันเลื่อน
อ๋อนี่มันเลื่อนได้
ไม่เป็นไรพี่เดือนไม่เป็นไรค่ะ
ได้
อ่ะเลื่อนได้มันเลื่อนได้อ๋ออันนี้มันเลื่อนได้เจ๋งมากเลยอ่ะขยับดิอ่ะเลื่อนมาเดี๋ยวนี้ดันมา
นี่ไง
เหมือนตู้เย็นเลยอะ
โอ้เลื่อนได้ด้วยโอ้เหมือนตู้เย็นเลย
เนี่ยค่ะคุณก็ดูเอาเองเพราะตอนนี้ยังเก็บสายไม่เรียบร้อย
อืม ไม่เป็นไรอันนี้เขารู้ อ่ะ เดี๋ยว
เนี่ยคุณก็ไล่เอาเนี่ยเพราะพี่เดือน บอกไม่ถูก
โอเค เดี๋ยวแกออกมาก่อนนะ